จันเป็นยังไงบ้างวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมาแนะนำคะ
ครับผมก็วันนี้ที่ได้มาร่วมงานศรีจันทร์ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่
ใช่ครับผม
ให้พี่แม็กกับน้องนัทนะครับผมมาร่วมงานก็รู้สึกว่าดีมากๆฮะแล้วก็สครับได้มีโอกาสสครับด้วย
ใช่ครับผม เป็นสครับน้ำตาลนะครับผม
ใช่ครับผมก็หวานมากฮะ
ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะครับผม
หวาน
ครับผม
หวานมากคือผลิตภัณฑ์หรือว่าเราสองคนคะ
น้ำตาลที่สครับไปครับผมใช่แต่วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางศรีจันทร์นะครับผมหรือก็คือศรีจันทร์
<chuckles> ใช่ครับแล้วก็ออกมาดีมากครับ ใช่ ครับ
Super C Brightening Intense Serum นะครับผม
เออดียังไงบ้าง
ก็เป็น ก็ตัวเซรั่มนี้นะครับผมเขาจะมีส่วนผสมเป็นส่วนผสมของผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งผลไม้ชนิดเนี้ยเขามีวิตามินสูงกว่าส้มถึง10เท่านะครับผมเรียกได้ว่ามีคุณค่าประโยชน์มากมายนะครับผมแล้วก็มีส่วนผสมของวิตามิน
ครับ
B ด้วยแล้วก็อุดมไปด้วยผลประโยชน์ อุดมไปด้วยส่วนผสมที่มีประโยชน์อีกมากมายครับผม
ครับ ครับผมฮะดีมากๆครับ
ใช่ฮะก็เหมาะมากครับผมทำให้ผิวเรากระจ่างใสนะครับผมดู
ใช่
สว่างครับ
ครับผม
เอออ่ะฝากหน่อยสิคะซื้อได้ที่ไหนบ้างคะสำหรับผลิตภัณฑ์ศรีจันทร์
อืม อืม ก็
ก็ซื้อได้ที่ร้านค้าสะดวกซื้อต่างๆครับผมก็ชั้นนำทั่วไปครับผมหาซื้อได้ไม่ยากครับผม
ชั้นนำทั่วไปเลยครับผมใช่ครับ
มีทุกร้านเลย
ใช่ครับศรีจันทร์ครับ
เออ เอออ่ะล่าสุด
ถามถึง
อืม
เพิ่งกลับจากเกาหลีม
เกาหลีใช
ครับ
ค
าไป
่ เป็น
รับ
fan meeting มาเป็นไงบ้างพวกเรา
ไงบ้าง
ครับผมก็ได้รับการต้อนรับที่
อืม
เกินความคาดหมายนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนๆชาวเกาหลีแล้วก็แฟนๆที่ประเทศใกล้เคียงนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ที่มาหากันก็คือรู้สึกว่าเอออบอุ่นมากแล้วก็มีความสุขมากที่ได้เจอกับทุกๆคนนะครับผมก็ดีใจมาก
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกเลยที่แบบว่าเราได้ไปทำการ
ครั้งแรกเลยใช่
fan meeting ที่ต่างประเทศนะครับผมก็ประเทศแรกก็ไปที่เกาหลีแล้วก็
เออ เออ
ประเทศต่อๆไปก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เอออย่างการต้อนรับเขามีอะไรมาต้อนรับเราบ้างไหมคะเป็นแบบ
อืม
ค่านิยมของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบความแบบธรรมเนียมของเขาเขามีอะไรมาต้อนรับเราคะเนี่ย
อืม
ก็พอวันที่เราไปถึงใช่ไหมครับเขาก็มารอต้อนรับที่สนามบินเลยแล้วก็
ใช่ครับ
ยืนรอเลยครับผมแล้วก็มีของให้มีขนมขนมของประเทศเกาหลีหรือว่า
เออ
อะไรที่เขาเห็นว่าเรานั่งเครื่องมานานนะเขาก็มีอาหารรองท้องให้เรามีขนมต่างๆให้ทุกคนเลยใช่ครับ
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็น มีขนมเป็นขนมเกาหลีแล้วก็มีพวกแมสพวกอะไรให้ด้วยไว้ใช้สำหรับเดินทางอีกหลายๆวัน
ใช่ครับ ครับให้ทั้งแบบให้ทั้งพวกเราแล้วก็ให้ทั้งทีมงานด้วย
เออ
ครับผมก็น่ารักมากๆครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนั้นเนอะเพราะว่าเราลงมาตั้งแต่เช้าเลยก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าดีใจมากครับที่ได้รับการตอบรับที่ดี
เออถือว่าอบอุ่นเนาะตรงนี้
อบอุ่นครับ
ครับ
จริงๆงานนี้ถือว่าเป็น
ใช่
อืม
งานใหญ่ตื่นเต้นไหมคะที่ได้แบบจะไปแฟนต่างประเทศครั้งแรก
อืม ถ้าส่วนตัวผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไป
เต้นมาก ใช่
fan meeting ต่างประเทศครับผมแล้วก็
ครับ
ผมตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้วเวลาที่ได้เจอแบบแฟนๆหลากหลายแบบว่าหลากหลายประเทศหลากหลายเชื้อชาติแบบ
เออ เออ
เวลาเราไปแต่ละที่เราก็จะได้เห็นแบบวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยครับผมก็
อืม
ใช่
enjoy กับการไป fan meeting ต่างประเทศมากๆครับ
เออ
ครับ
เรามีโชว์อะไรไว้ให้เขาเป็นพิเศษไหม
อืม
ก็ที่พิเศษสุดๆก็ร้องเพลงเกาหลีครับ
อืม
เออ
อ่าใช่ใช่
ที่พวกเราร้องเพลงเกาหลีกันแต่ก็อาจจะมีร้องผิดๆถูกๆบ้าง
ใช่ครับเราเตรียมเพลง อะไรคุณร้อง
อะไรบ้าง
<laughs> เออ
ผิดหรือเปล่าคนอื่นเขาร้องกันถูกคุณร้องผิดคนเดียวหรือเปล่า
เออ
อาจจะเป็นผมแล้วกันครับที่ร้องผิดบ้างแต่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับเวลาได้เจอแล้วก็ที่เราซ้อมมานั้นแล้วนะซ้อมมาเยอะแล้วแต่พอออกไปร้องจริงบนเวทีก็ตื่นเต้นอยู่ดี
แหม เออ อืม ใช
เออ
อะไรเงี้ยค่รับ
แฟนๆเซอร์ไพรส์ไหมคะกับพิเศษที่เราเตรียมไว้
เออ
อืมก็
ก็
ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ไหมแต่ว่าเขาก็ดูแบบว่า enjoy เวลาที่เราร้องเขาก็แบบเย้เย้อย่างเงี้ยฮะ
enjoy
เออ
เราก็แบบโอเคเราก็มีพลังร้องต่อไป
ใช่ครับ
enjoy ไปด้วยกันฮะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
cheer up แหละเขาก็ cheer up
เออ
แต่
เราครับ
อืม
เออเออ
ใช่ครับครับผมเขาก็
นะ
อ่ะอย่างนี้มันต้องเป็นมาตรฐานไหมคะถ้าไป
เข้าใจ
อืม
ต่างประเทศอื่นก็อาจจะต้องร้องเพลงของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องดูก่อน
ผมก็ว่านะ <laughs> มี ครับต้องดูโอกาสครับดู
แต่เดี๋ยวก็แต่เราก็พยายามอยากจะทำให้แบบแต่ละ fan meeting ก็คือมีความพิเศษแตกต่างกันไปไงครับผม
อืม อืม
ครับ
ใช่
แผนอ่ะ
จริงๆมีแผนเราจะมีแผนที่จะไปประเทศไหน
อืม
ก็แผนคร่าวๆนะครับผมก็จะมีซีนิวไปเกาไปเวียดนามใช่ไหมครับ
ก็ ตอนนี้ที่มี ไปเวียดนามครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกเราไปญี่ปุ่นด้วยกัน6 คนครับ
พวกเรา ใช่ครับ ช่วงปลายเดือนตุลาครับ
อืม อืมอืมก็ถือว่า
เขาให้บอกหรือยังฮะ
อ่ะบอกไม่ได้หรอบอกได้ไหม
อืมไม่เป็นไรฮะ บอกอะไรก็ได้ฮะ
ครับ
อืมเออ <laughs> เอออ่ะก็ถือว่าปีนี้ก็ทัวร์แบบ
ครับ
ทั่วโลกเนาะทั่วโลกไหม
โอ้โหก็หวังว่าจะได้ไปทั่วโลกครับ
อืม <laughs> ไม่ทั่วโลกครับแต่ถ้า
ครับผมก็เริ่มต้นก่อน
ใช่ก็อยากจะไปหาแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับ
ใช่ครับ
เออ
ครับผม
อืม
อ่ะถามว่าอย่างไปที่นู่นนอกจาก
อืม
fan meeting แล้วมีไปเที่ยวไหนกันเป็นพิเศษไหมคะ
อืมก็
ก็มีไปสวนสนุก
มีไปสวนสนุกด้วย Lotte World นะครับผมแล้วก็มีไปทานปิ้งย่างเนื้อย่างหมูย่างกันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมทางทีมงานของที่นู่นนะครับก็พาเราไปเลี้ยงดีมากครับกลับ
อืม
อืม
มาก็คืออิ่มๆทุกคนเลย
ใช่
เออ
แบบแฟนๆก็แบบทักกันว่าแบบแต่ละคนก็คือดูหน้าแบบอิ่มขึ้นนะดูแบบ
ครับ
เนี่ย
ว่ามีน้ำมีนวล
ใช่
เออ
ขึ้นไปทำแบบอยู่ที่นู่นอาหารน่าจะอร่อยแหละ
เออ
ครับผม
กลับมาแบบอุดมสมบูรณ์กันเชียว
ใช่
ชอบไหมคะที่นู่นถ้ามีโอกาสอยากไปด้วยกัน
อ่าอยากไปอีกครับผมชอบมากๆครับชอบทั้งอาหารทั้งแบบบรรยากาศรอบๆก็คือ
อยากไปอีกครับ
enjoy ครับ
ครับ
อืม
ใช่
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ครับ
อินเสิร์ตหนู